ช่วงนี้นะครับมาติดตามมหากาพย์ที่สังคมเนี่ยสนใจมากๆว่าเรื่องนี้สรุปแล้วมันจะจบยังไงกันแน่
ค่ะ
กับกรณีของไฮโซเมนะฮะนักธุรกิจสาวพันล้านเนี่ยที่เธอมีการเอาทรัพย์สินนะทั้งนาฬิกาหรูกระเป๋าแบรนด์เนมนะครับแล้วก็สร้อยที่เป็นจิวเวลรี่
อืม ยี่สิบห้าล้านค่ะ
ใช่มูลค่ามหาศาลรวมกันแล้วหกสิบกว่าล้านเนี่ยให้กับดาราสาวคุณดิวเนี่ยยืมไปมีการไปค้ำประกันนะฮะปรากฏว่าไปไปมามาทรัพย์สินเนี่ยมันไม่ได้คืนนะและก็ถูกกระจายไปยังที่ต่างๆจนล่าสุดเนี่ยก็เกิดกลายเป็นเรื่องราวที่เปิดเผยออกมาสู่สังคมวันนี้นะฮะตัวของไฮโซเมได้มีการส่งตัวแทนไปให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับแล้วก็แจ้งความดำเนินคดีกับดิวอริสราในข้อหายักยอกทรัพย์ด้วยคุณผู้ชมทรัพย์สินนะฮะห้ารายการด้วยกันที่ฝั่งของคุณดิวเนี่ยเอาไปก็มีนาฬิการิชาร์ดมิลสิบสามล้านสร้อยบูกาลีสิบห้าล้านนาฬิกากระเป๋าแบรนด์เนมหรูสองใบด้วยกันใบแรก
อา ค่ะ
สองจุดแปด ล้านใบที่สอง สามจุดเจ็ด ล้านแล้วก็มีสร้อยโลตัสยี่สิบหกล้านบาทนี่นะฮะหลายคนบอกว่าสร้อยเนี้ยมันเป็นเอกลักษณ์มากนะตัวไฮโซเมก็บอกว่าเป็นเอกลักษณ์มากถ้าไปอยู่ที่ใครเขารู้แน่ๆว่าเป็นของไฮโซเม
อืม ค่ะ เขาบอกมีชิ้นเดียวในโลกด้วยใช่ไหมคะ
นะ ใช่ แล้วบอกว่าตอนเนี้ยสร้อยเส้นเนี้ยเขาบอกไปอยู่ที่รัฐมนตรีท่านหนึ่ง
เออ
ตอนนี้สังคมกำลังตามหากันใหญ่เลยหาตัวย่อใหญ่เลยว่ารัฐมนตรีท่านนี้คือใครนะฮะแล้วตัวของคุณดิวเองเนี่ยก็ได้มีการโฟนอินมาในรายการชี้แจงบอกว่าขอโทษยืนยันไม่ได้มีเจตนาจะหลอกลวงนะแล้วก็รู้สึกว่าเสียใจที่ทำให้ไฮโซเมเนี่ยเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยเพราะเธอรู้ว่าไฮโซเมเนี่ยคือคนที่ช่วยเธอจริงๆแต่ก็ย้ำนะว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะผิดวัตถุประสงค์เงินที่ยืมไปเนี่ยไปลงทุนธุรกิจแต่ไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็ยอมรับว่าตัวเธอใช้เงินเกินตัว
ค่ะ อืม เธอบอกว่าเธอเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีของสังคมอะนะคะ
อืม
ก็มีการหลั่งน้ำตากันด้วยเนาะเมื่อวานนะคะ ล่าสุดเช้าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมไฮโซเมค่ะได้ส่งทนายความชื่อว่าคุณอัธชัยแจ้งอรุณนะไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนที่กองบังคับการปราบปราม คือหลังจาก สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ก็มอบอำนาจให้เข้าไปแจ้งความเพื่อที่จะดำเนินคดีกับคุณดิวอริสราในข้อหายักยอกทรัพย์ค่ะ หลังจากที่มีการขอยืมกระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยเครื่องประดับนะนาฬิกาหรูอะไรต่างๆ มูลค่ารวมกว่า หกสิบสอง ล้านบาทไปแล้วสุดท้ายเอาไปจำนำโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ ก็ถือว่าเข้าข่ายยักยอกทรัพย์หรือไม่ก็ขอไปแจ้งความ ซึ่งทนายความเปิดเผยก่อนที่จะไปพบกับพนักงานสอบสวนว่าจากพยานหลักฐานเนี่ยจะเข้าข่ายความผิดอื่นๆอีกไหมนะคะ แล้วมีใครที่เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ ก็จะพยายามให้พนักงานสอบสวนเนี่ยออกหมายเรียกให้ปากคำกันทั้งหมดด้วยค่ะ ทนายความบอกอีกด้วยนะคะว่าคดีนี้จริงๆเนี่ยไฮโซเมเองบอกเลยว่าคือถ้าคู่กรณีเนี่ยเอาของไป แล้วถ้าเอาของมาคืน
อืม
เรื่องก็จะจบโหแต่ว่าการตามของนี่มันจะยังไงกันต่อเพราะเห็นบอกมีไปอยู่ที่รัฐมนตรีด้วยแบบนี้นะคะ
ครับ อ่าใช่ครับในขณะที่ทางตำรวจคุณผู้ชมพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการปราบปรามนะฮะบอกว่า เดี๋ยวจะมีการเรียกนะฮะทางฝั่งของไฮโซเมเนี่ยมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะฮะแล้วก็พูดคุยกับทนายความของไฮโซเมด้วยนะเพราะว่ายังมีบางเรื่อง
ค่ะ
ที่ประเด็นเนี่ยไม่ครบถ้วนจะได้ชัดเจนเลยว่าที่มาที่ไปของเรื่องราวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงเบื้องต้นในการสืบสวนคดียักยอกทรัพย์เนี่ยที่ฝั่งของไฮโซเมให้ทนายความมาแจ้งเนี่ยก็จะต้องใช้เวลาในการสืบสวนนะทั้งเรื่องของเส้นทางการเงินพยานหลักฐานต่างๆเนื่องจากคดีนี้เป็นคดีใหญ่แต่ว่าตอนนี้ณเวลานี้ยังไม่มีการออกหมายเรียกดิวนะฮะดิวอยู่ที่ไต้หวันใช่ไหมเมื่อวานนี้ที่มีการโฟนอินมาเธอบอกว่าเดี๋ยวเธอจะบินมาที่ไทยไม่ได้หนีนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวบินมาที่ไทยเพื่อจะมาเคลียร์ทุกเรื่องนะฮะส่วนคดีนี้จะเป็นคดีอาญาหรือว่าแพ่งเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวขอดูรายละเอียดก่อนแต่เบื้องต้นคดียักยอกเนี่ยที่มีการมาแจ้งเอาไว้นี่นะคือมันยอมความกันได้หากคู่กรณีทั้งสองฝ่ายตกลงกันแล้วก็คืนทรัพย์กันมันก็จะจบแบบที่ไฮโซเมบอกว่าไม่อยากเอาเรื่องอยากจะได้ของคืนเท่านั้น แล้วอย่างหนึ่งคือคดีนี้มีอัตราโทษไม่เกินสามปีนะก็เลยออกหมายเรียกไว้ก่อนเว้นแต่หากได้ข้อเท็จจริงว่าฝั่งของดิวมีที่อยู่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่งหรือว่าหลบหนีอันนี้ออกหมายจับได้เลยนะ
อืมนะคะเรื่องของทรัพย์สินผู้เสียหายตอนนี้นะคะที่ไปอยู่กับบุคคลที่สามเดี๋ยวก็ต้องพิจารณาเรื่องของเจตนากันด้วยนะคะว่าบุคคลที่สามรู้หรือไม่ว่าเป็นทรัพย์ของบุคคลอื่นที่ได้ไปโดยการลักทรัพย์ยักยอกฉ้อโกงหรือผิดกฎหมายคือถ้ารู้นะก็อาจจะเข้าข่ายของการรับของโจรได้อันนี้ต้องรอการตรวจสอบด้วยแต่ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทนายของฝั่งคุณดิวกันบ้างนะคะคุณนิติศักดิ์มีขวดหรือว่าทนายเอี้ยงนี่ค่ะก็มาเข้าพบกับตำรวจกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามมายื่นหนังสือยืนยันแสดงความบริสุทธิ์ใจนะคะว่าคุณดิวไม่ได้มีเจตนาจะหลบหนีนะหลังจากมีกระแสข่าวโจมตีว่าหลบหนีหนีออกนอกประเทศเนี่ยไปไต้หวันแล้วทั้งที่ความจริงค่ะก็คือเดินทางออกนอกประเทศตั้งแต่ก่อนที่จะทราบว่าถูกดำเนินคดีในช่วงสิบเอ็ดมีนาคมใช่ไหมคะยืนยันว่าตอนนี้ตัวของนักแสดงสาวยังคงอยู่ต่างประเทศแล้วก็จะรีบกลับมาเคลียร์ปัญหาทั้งหมดโดยเร็วที่สุด
อืม ครับเดี๋ยวรอดูนะว่าวันไหนที่คุณดิวเนี่ยจะกลับมาที่ไทยผมเชื่อว่าณวันนั้นเนี่ยผู้สื่อข่าวและเจ้าหน้าที่
ค่ะ
อาจจะมีการไปรอที่สนามบินก็ได้นะเอ
อ่านะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เมื่อวานนี้ที่หลายคนติดตามกันแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ว่าสร้อยยี่สิบหกล้านเนี่ยนะคะไปอยู่รัฐมนตรีจนนักข่าวสายการเมืองก็ต้องไปถามคุณไผ่ลิกอะไรกันเลยว่าไม่ใช่รัฐมนตรีในฝั่งของพรรคกล้าธรรมอย่างแน่นอนอันนี้ยืนยันชัดเจนนะ
อ อืม ครับ อ่า ครับ